สวัสดีค่ะโบทมีเสื้อใส่ฤดูร้อนนะคะ มาใส่ให้ดูสั่งจาก SHEIN นะจ๊ะ สั่งจนลืมไปเลยนะคะว่าสั่ง <laughs> มีเสื้อเป็นผ้าลื่นๆนะคะสองตัวลายเหมือนกันสีต่างกันนิดหน่อยนะคะโบทมีเสื้อผ้าลื่นๆอ่ะหลายตัวเลยโบทชอบมากๆใส่สบายนะคะ ที่สั่งมาวันนี้นะคะ ไม่มีไซส์อื่นเลยนะคะ มีเหลือแค่ไซส์ S ไซส์เดียวโบทดูจากขนาดในเว็บแล้วเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองน่าจะใส่ได้แหละ ก็สั่งมานะคะสองตัวนะคะ ก็เข้ารูปเล็กน้อยนะโบทเคยสั่งมาหกตัวหรือสิบตัวนี่แหละ แล้วส่งให้หลานที่ไทยไปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชอบไหม แต่โบ๊ทชอบมากนะคะก็สั่งลายเป็นลายน่ารักน่ารักนะ ไม่ได้เป็นลายดอกๆแบบนี้นะคะ มีเสื้อที่เป็นผ้าไม่ใช่แบบผ้ายืดอะตัวหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายโบ๊ทไม่รู้ไงตอนซื้ออะเขามีรายละเอียดบอกไหมก็คงมีบอกแหละ แต่โบ๊ทไม่ได้อ่านไง ก็สั่งมานะคะ แบบชอบแต่ไม่ชอบผ้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวอื่นๆเป็นผ้าเหมือนเสื้อยืดอะนะเขาเรียกผ้าคอตตอนไหม ใส่สบายนะคะ ปีหน้าน่าจะยังไม่อ้วนขึ้น น่าจะยังใส่ได้เนาะ <laughs> ไปแล้ว บาย